พูดง่ายๆแก้ไข
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา พลตำรวจตรี สำเริงสวนทอง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รับผิดชอบงานปราบปราม เป็นประธานการฝึกอบรมการใช้ปืนไฟฟ้าหรือเทเซอร์ ให้กับตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามทั้ง แปดสิบแปด สน.มีเป้าหมายในการฝึกอบรมเพื่อให้ความรู้ทฤษฎีและการปฏิบัติขั้นพื้นฐาน ให้สายตรวจมีความชำนาญมากขึ้น และเพื่อลดการสูญเสีย สำหรับการฝึกอบรมมีวิทยากรจากบริษัท Fixtech Company Limited ตัวแทนบริษัท Axon ยู เอส เอ Instructor License และครูฝึก กองกำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
ดูดูมุมองศามันเนี่ย นิ้วชี้พี่อาจจะจะหักเพราะงั้นใช้นิ้วมัน ไอ้ตัวนี้ใช้สวิตช์เอา ใช้เหนียวใช้เหนียวกัน
นะปล่อยประกันมานะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยิง โอเคทำหน้าไปคุณพี่จัดการแล้ว นี่ เอาพี่